ครับจากช่องฟรีเกษตร
แหละ ต้นไม้
เกษตรแบบบ้านๆครับนี่ครับเรามาดู อีก การขึ้นหัวสุ่มอีกตัวนะครับอีกสุ่มหนึ่ง ตอนเช้ามาได้3แล้วตัวนี้ตัวที่4
สอดลงใต้ไปเรื่อยๆสอดลงใต้ไปเรื่อยๆ
2 เส้นแล้วครับ สอดลงใต้นะครับไปเรื่อยๆเรามานับไปพร้อมๆกันนะครับรอบนี้
นับไปจนฮอด8 เซนบุแล้ว
ชัดๆเลย
ผมจะขัดได้
สอดไปจนถึง8เส้นนะครับเส้นที่9เราค่อยขัดขึ้น ขัดมาหาเส้นที่1ตัวนี้นะครับ มันจะมาลงตัวนี้พอดี ตอนขัดขึ้นเส้นที่9ตัวนี้4เส้นแล้วครับ ใครที่ฝึกทำนะครับ มาดูใกล้ๆเดี๋ยวจะทำให้ดูซูมให้ดูใกล้ๆครับ เส้นที่5มันคือหนึ่ง
นี่เอาบ่อมันแตกแล้วเอาเศษไม้มาแทน
แตก
พยายามจัดตัวนี้แหละให้มันเสมอ มันจำ
ต้องจัดตั้งแต่แรกนะครับไม่งั้นมัน สุ่มมันจะเป๋ไปเลยนะครับ จะเอียง
3 4 5 6 7 8
8นะครับ
ได้8แล้ว
นี่ครับเส้นที่9เราจะขัดขึ้น
เป็นนี่ขึ้นมา
เรามานับเส้นขัดขึ้นพร้อมกันเลยนะครับ จะได้ ดูง่าย
เอาถอยไป
ๆนี่ครับขัดขึ้นเส้นที่1นี่ครับเรียกเส้นที่1นะครับขัดทับเส้นที่1เส้นที่9มาขัด ขึ้นเส้นที่1เส้นที่10ขัดขึ้นเส้นที่2แต่จะไม่พูดถึงเส้นที่10นะครับเราจะ พูดถึงเส้นนี้ ขัดขึ้นเส้นที่2มันจะดูง่ายกว่านะครับ ขัดขึ้นเส้นที่3ขัดขึ้นเส้นที่4อันตัดมาเรียง2เส้น ตัดมาไว้เลย
ห้าม
นิ้วหนึ่งพอดี
ตัดลวดให้พอเลยตัดไว้สองข้อมือนี่
นิ้วหนึ่ง สองข้อมือ
ตัดไว้สองก่อน
เส้นที่5นะครับนับไปพร้อมๆกันเลยครับ ขัดขึ้นเส้นที่5ขัดขึ้นเส้นที่6สอดลงแล้วก็ขัดขึ้นเส้นที่7สอดลงขัดขึ้นเส้นที่8ขัดขึ้น เส้นที่9สอดลงขัดขึ้นเส้นที่10เส้นที่11เส้นที่12เส้นที่13ขัดขึ้นนะครับเส้นที่13แล้ว14
จักมันไปลักตัดออกมาอยู่คายอยู่หัวนา คูสา นั่งสิไปทำ กับไทยอยู่
15
เขาเอา อยู่หัน ไม่มันก็สิ ในเราสองตันแหละ รู้จักอยู่คนนั้นรับอนุญาตน้ำไผ่ เอาลิ้นเนี่ย ไปขายบ่คือบ่เอาเบิด
16
เป็นเก้าซีมันก็ขับ
แน่นมากครับ
ครับ
ตก16นะครับ เสร็จแล้วก็ขัดนี่ครับดูการขัด จากล่างเลยนะครับเส้นข้างล่างเลยนะครับขึ้นมา อย่าเพิ่งงงนะครับ ดูไปช้าๆหลายๆรอบ ล่างสุดขึ้นมา
24 นาทีเด้ หัวมันจักหน่อยจักหน่อย ทำบ่ พอตัดยาวโพดทำบ่เอาค้อนขี้เหล็กมาดูทำ อ่ะ มาประเคาะสักหน่อย
เคาะจัดทรงครับจัดทรงให้สวยงาม
บ่เคาะมันก็บ่มุนแหละ มันบ่มีบ่อนห่างบ่อนที่ เอาทางใต้ขึ้นมาอีกบัดนี้
อย่าเพิ่งงงนะครับดู เกลียว จากล่างขึ้นมามันจะเป็นลายของมันอยู่นะครับ ถ้าเราทำไปเราจะจับรู้เลยนะครับ ขัดขึ้นมาหมดก็ รัดหัวเส้นที่หนึ่งนะครับ รอบที่หนึ่ง ลูดนะครับลูดให้มัน งอๆไว้โค้งๆไว้ ขัดครับล่างขึ้นบน 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ครับตก 24ครับ
ได้ 24บ่
24ครบรอบ เส้นที่สองทีนี้
เจ้าสาวคอยไปพร้อมก็บ่ฮู้จังได
จะตก24รอบครับเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็มาขัด ขึ้นรอบเส้นที่สอง เดือนธันวาแล้วครับจะปีใหม่แล้วครับ 2568 เดือน อีกครึ่งเดือนนะครับ อาทิตย์2อาทิตย์ยังไม่ถึง2อาทิตย์นะครับจะปีใหม่แล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปี69ครับ ต่อไปเดือนหน้า
มันทีหลายเด้
ขัด
เขาก็ได้จีออกให้มันที
หนึ่ง
จังขัดได้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จัดไปด้วยนะครับ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 เสร็จครับ รอบแรกข้างในมันจะตกเป็น24พอรอบสองจะเป็น23เสร็จเรียบร้อยครับการขึ้นหัวสุ่ม
นี่ มันบ่เห็นบัดขึ้นศาลแล้วบ่ทันได้มีต่อเข้ามาตอนบ่าย
ลัดรอบ ครับ
ครับ
แล้วมาต่อตอนบ่ายนะครับขึ้นรอบครับ
เราตอกสารสเกินสี่บาท
ตอนนี้ ตอนเช้ามาได้4ตัวแล้วครับได้4สุ่ม นี่ครับ รอ เหลาตอกเสร็จ เราจะมาดู สานสุ่มรอบนะครับนี่ครับไม้ยังไม่ได้เหลา ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ